วสำหรับคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยทำไม การเงินของคุณจะมาจากการงานการลงทุนธุรกิจจะได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนนะคะ มาดูใบถัดไป ว้าว ใบนี้ค่ะเจ็ดเหรียญการเงินของคุณติดขัดมีปัญหาสิ่งใดอยู่คุณจะแก้ไขได้ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินรอคอยการเงินอยู่ได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอน ตกลงเจรจาการเงินสำเร็จอ่ามาดูใบที่สามว้าวเก้าเหรียญนะคะ เงินที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจไว้ไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินหมื่นเงินล้าน คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณมีความโชคดีดวงดีเรื่องการเงินชอบพลังงานการเงินของไพ่ชุดนี้ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานใหม่ในคลิปหน้ามารับพลังงานดีๆด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ